ที่ทานประจำวันสาธุการแด่พระเจ้าะบิดาองค์พระยาเวพระงทรงให้กบร,รงหลายได้อาศัยอยู่ในพระปลาของพระองค์และอยู่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์โดยแผนงานอันกรอบด้วยพระคุณความรักของพร,งระองค์กบรงหลายจึงสามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามพระบัติของพระองค์และมีใจกล้าในการพูดความจริงจากจิตใจของกบร,รงหลายพระเจ้าทรงใหญ่ย,ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเผนง,งานและดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้าและทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็บริสุทิ์ในสายตาของเขาแต่พระเจ้าทรงช่างจิตใจขอบคุณพระเจ้าที่ทรงคอยสั่งสอนและตักเตือนข้าพงหลายอยู่ทุกๆวันผ่านพระชนะของพระองค์พระบิดาโจาข้าโอข่าแต่พระเจ้าทุกคนผู้จองหองเป็นที่น่าเกลียดน่าชาังแก่พระองค์แน่ทีเดียวเขาต้องหลายจะพ้นโทษก็หาไม่ได้ เพราะทุกคนจะต้องรับผิดชอบในการกระทําของตนเองใครหว่นสิ่งใดก็เ,เกี่ยวเก็บสิ่งนั้นในวันพิพากษาที่จะมาถึงข้าแต่พระเจ้าในวันนี้พระคำโปรงได้ทําให้ข้าพองร้อยมีใจที่สํานึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงปโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงทำลายเชื้อบาปชั่วที่กอดแน่นในจิตใจออกไปห,หมดสิ้นด้วยวิพัลิ์ของพระเยซูด,ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรง,งนำย่างเท้าของกบองลายในการำนชีวิตตลอดทั้งวันนี้ขอาการเจิมด้วยไฟจากองค์พระพิญญาบริสุทธ์เราใจให้คริสเตียนไทยทุกๆคนสนใจในพระชนะเพื่อจะได้พบของดีและขอให้ทุทกๆคนที่วางใจในแผนงานของพระองค์นั้นพบกับความสุขสบายตามพระสัญญาของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้า องทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของขปพงหลายขอทรงโปรดเมตตาแต่ต้องรักษาประชากรของพระองค์ให้หายจากความเจ็บป่วยและขอวิทย์เดชจากพระคำของพระองค์ฟื้นฟูทั้งสภาพร่าง,งกายและจิตวิญญาณของขปพงหลายข้าแต่พระเจ้าขอทรงเพิ่มอำนาจในการสั่งสอนแก่ลิมปีปาของริสเตียนทุกๆคนทั้งในการประกาศเป็นพยานและสร้างสาวกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขปพงหลายจึงอธิฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งไปไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน